อดฮิตของวัยรุ่นเลยนั่น
เนี่ยดูนะฮะ
ครับ
อันนี้เปลี่ยนผ้าแล้วผ้าก็สวยด้วย
ด้านนี้ ผ้าสวยครับอาจารย์ออน
นี่ดูนะฮะ วิธีตัดคือหนึ่งสวมฟันเบอร์หนึ่ง
ครับ
เห็นไหมครับ สวมฟันเข้าไป เบอร์หนึ่งใช้มือรอง แล้วเรา ดันผมนี่ขึ้นไปไม่ต้องแบ่งผมถ้าแบ่งมันเสียเวลา
ครับ
เราดูว่าแบ่งดันผมขึ้นไปแล้วตัดให้อยู่ในระดับเหนือหางคิ้วดูนะฮะ เขาเรียกว่าแบบ ที่ทำง่ายๆคนไม่เป็นก็ทำได้ นะฮะเหนือหางคิ้วตรงหลังใบหูก็ประมาณ2 เซน ขึ้นไป เพื่อที่จะสร้างแบบมัน เห็นไหมครับดูกินเวลาไม่ถึง1 นาทีหรอกให้ดูทั้งหน้าทั้งหลัง ดูนะฮะ เขาเรียก ถ้าเรียกเป็นภาษาช่างเขาเรียกว่าเขียน planning เขียนแผนก่อนตัด
ครับวางแผนก่อน
วางแผนคือติ่งหูกลางหูเหนือริมใบหูเหนือริมใบหูรองทรงสูงกลางหูรองทรงกลางติ่งหูรองทรงต่ำ ดูนะครับ planning ไว้แล้ว ไม่ถึง5 นาที ใช้หวีดันขึ้นไปปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดูด้านหลังทำให้ดู ปึ๊บติ่งหู ติ่งหูเห็นไหมครับทานไหนไม่ถึงก็ดันไว้ ใช้เบอร์หนึ่งรอง ใช้เบอร์หนึ่งรอง ปึ๊บง่ายรวดเร็วทันใจคนไม่เป็นก็ทำได้ แต่ขยันฝึก เดี๋ยวเอียงก็เอียงนิดนึง ที่เอียงนี่เพราะผมต้องการให้กล้องชัด
ครับ
ถ้าผมไม่เอียงก็ได้
ต้องการแสงครับ ต้องการแสง
เพราะต้องการแสงเพราะร้านผมมันแสงไม่พอ อย่าไปบอกว่าแขกจะตายในขณะหมุนนะ เพราะว่าที่เอียงเนี่ยเพราะขออนุญาตแขกแล้วจะถ่ายทำ
<laughs>
วิดิทัศน์เขาเรียกวิดิทัศน์เนาะ ดูนะฮะ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ขึ้นไดอะแกรมเสร็จมาดูด้านหน้า ปึ๊บ ลองทรงต่ำ ข้างบนไม่ต้อง
หน้าม้าใช่ไหม
หน้าม้านั่งตัวตรงๆขึ้นนิดนึงอย่างนี้ ดูนะฮะ ปึ๊บ
เขาทำไงครับตรงนี้
ใช้หวีจิกมาที่ปลายตา แล้วงัดหวีขึ้นให้หวีอยู่ในระดับหางคิ้ว
ครับ
สไลด์หวีนิดนึง ให้หวีจิกอยู่ตรงหางตาสไลด์หวีขึ้นนิดนึง
ครับ
แล้วนำปัตเตอร์เลียนไปปาดตามที่เราขึ้นแบบไว้
ครับ
ตามที่เราขึ้นแบบไว้ เห็นไหมครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะดูว่าสวยไม่สวยเราก็ขึ้นแบบไว้แค่ไหนเราก็ทำแค่นั้น
ครับ
เห็นไหมครับ ปึ๊บ ปึ๊บทำให้ดู ง่ายๆนิดเดียว เห็นไหมฮะเอียงมาดูต่ำแล้วเห็นไหมเป็นรองทรงต่ำแล้วเห็นไหมครับ
ครับลองทรงต่ำ
ถ้าเป็นรองทรงสูงนี่ สูงยังไงตรงนี้จะเผินขึ้นไปแล้วข้างบนจะสั้นด้วย
ครับ
ดูนะฮะนี่ พอเราขึ้นแบบแผนไว้แค่ไหนเราก็ตัดแค่นั้น
ตัดตามแบบนะครับ
ตัดตามแบบแผนที่เราเหมือนกับเรามาร์กทรงนักเรียนเมื่อกี้เนี่ย
ตรงนี้ตัดไงต่อครับตรงนี้
ตรงนี้เราเอาหวีขึ้นไปข้างบน
ครับ
ให้ปลายหวีอยู่เหนือริมใบหูแล้วงัดหวีขึ้น
ครับ
เห็นไหมครับแล้วสไลด์ปัตเตอร์เลียนลงนี่จับปัตเตอร์เลียนแบบที่หนึ่ง
ครับ
อันนี้จับปัตเตอร์เลียนแบบที่สอง
ครับ
แต่เราจะจับแต่แบบที่หนึ่งตัดด้านข้างเท่านั้น ไอ้ที่มันเป็นอย่างนี้เพราะมือมันเป็นไปเอง
ครับ
เราบอกเขาด้วย
ครับ
นี่เราดูนะฮะเอาหวี
แล้วก็มีคนเตะบางคนเขาบอกว่าอาจารย์จับผิดหรือเปล่า
ไม่ผิด
จับการจับแบตเตอเลี่ยนเนี่ย
ไม่ผิดเพียงแต่เราบังกล้องเนี่ยถ้าเราเอามือขึ้นเนี่ยบังกล้อง
ครับ ครับจะบังกล้องนะครับ
มันจะบังกล้อง
ครับ
เพราะเราตัดเนี่ย
อันนี้ไม่ผิดนะครับไม่ผิด
แล้วก็หวีขึ้นอย่างนี้ หวีขึ้นอย่างนี้ตรงไหนมันดำๆก็ ดึงหูลงนิดนึงเอามือทำอย่างนี้แล้วกรีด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  มันก็เป็นรองทรงต่ำแล้วเพราะว่าเราขึ้นแบบไว้รองทรงต่ำไง
ครับ ทำยังไงมันจะ
ขาวนวลดำคม
มี ไม่มีจุดไม่มีอะไรเราจะมีวิธีการไงครับ
ไม่มีจุดนี่ มีวิธีการคือเราเอาหวีนี่เข้าไป
ครับ ครับ
งัดให้สันหวีนี่แนบกับหนัง
บางคนเขาบอกยากนะถ้าใช้หวีจะยาก
ไม่ยากเพียงแต่ว่าเอาหวี
มันต้องมีฝีมือไงหมายถึงงานจะยากถ้าเราสอนที่ว่าง่ายที่สุดนะครับ
ดูนิ้ว ดูนิ้ว มือง่ายที่สุด
ครับ ครับ
เห็นไหมครับ
ครับ
เห็นไหมครับ เราอย่าไปยกหวีขึ้นสิ
ครับ
ถ้ายกหวีขึ้นมันแหว่งเลยแหละฮะ
ใช่ใช่
เราจะเอาต่ำเราก็ต้องดูวิธีการงัดหวี
ครับ ครับ
นี่เห็นไหมครับ
อืม ครับ
เห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับแต่ถ้าเราไปดันหวีขึ้นอย่างนี้มันก็ทุกลายแหละแหว่ง
ครับแบ่งครับ
ถ้าเราจะตัดข้างบนเราก็ปาดไปอย่างนี้หนีไป
ครับ
ปาดผมด้านบนหนีไปแล้วก็เก็บตรงนี้นิดเดียว
อืมนี่คือการเก็บนะ
นี่คือวิธีการ
ครับนี่เก็บนะ
นี่เก็บนั่นเห็นไหมฮะ
โอเคเลยเนี่ยสวยครับ
ก็ปาดผมปาดหนีไปนิดเดียวเอง
ครับ
แล้วก็เก็บ
สุดยอดครับอันนี้
เนี่ย
ครับ
แต่ว่าตรงนี้ขาวไม่ได้นะเพราะว่ารองทรงต่ำต้องเหลือไว้กัน
ครับ ครับ
เรามาดูด้านหลังทีนี้ ดูนะตรงนี้นะดูนะ
ครับ
ที่มันเป็นดำๆนี่นะ
ครับ
เราแหวกผมออกมาเห็นไหมฮะ เราเหลือตรงนี้เราก็ปาดหวีขึ้นไป ทำไอ้ตรงดำนี่ให้มันหายที่ผมไม่ยกมือเพราะมันบังกล้องเนาะ
บังกล้องนะครับผม ทำความเข้าใจกันครับ
ทำความเข้าใจตรงบังกล้อง
ครับ
ถ้าเราไปตัดเอาแบบนี้จะดูผมได้ที่ไหนล่ะเนาะ
ถูกครับถูก
มันบังกล้อง
กล้องจะถ่ายไม่ได้ ต้องขอประทานโทษทุกท่าน
ครับที่ติชมมาเพราะว่าจับ
ที่ชมมาก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณ
แต่ไอ้ตรงมันบังกล้องนี่เราทำไม่ได้ถ้าทำจับมือให้ถูกมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมฮะบังกล้องไหมนี่
ดี ครับ ครับมันจะบังกล้องครับใช่ครับถ้าจับให้ถูกมันจะบังกล้อง เข้าใจกัน
เข้าใจแค่นี้เข้าใจแล้วก็ดูวิธีตัดนี่ ปึ๊บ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 อย่างนี้1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7ผมเป็นวิธีการที่สอนให้เข้าใจง่าย
ครับ
1 2 3แค่นั้นเอง1 2 3
ด้านหลังครับด้านหลังทีนี้ทำไงด้านหลัง
1 2 3 ด้านหลังนี่เราขึ้นไดอะแกรมไว้ขนาดไหน
ครับ
ขนาดติ่งหูใช่ไหม
ครับ
เราดูนะฮะเราก็พลิกหวีเหมือนเดิม แมว
มีสูตรไงครับตรงนี้
ตรงนี้มีสูตรอยู่ว่า
บอก
กึ่งกลางใบกึ่งกลางหัวนี่เราเฉียงซ้าย มาด้านซ้ายเฉียง ออกซ้ายด้านขวาเฉียงออกขวาดูนะ มาทางนี้เราก็เฉียงมาทางนี้เพื่อจะให้มันทุย
ครับ
ให้ผมมันแยกออกเป็นสองส่วน
ครับ
ให้มันทุยนี่ให้มันทุยอย่างนี้นี่
ครับ
ถ้าเราเห็นเป็นอย่างนี้เราก็กระตุกขึ้นนิดนึง เดี๋ยวผมขอโทษนะฮะเมื่อกี้ผมมันมือมันติดไอ้ตัวนี้ถ้าเราเอาไอ้ตัวนี้ไว้เนี่ยมันจะทำให้เราทำมือต่ำไม่ได้
ใช่ครับ
เราจำไว้นี่อันนี้ก็ต้องสอนนะเพราะว่า
ครับ ต้องสอนครับ
ถ้าเอาตัวนี้มาไว้เนี่ยมันจะติด แล้วก็เอามันเหน็บไว้ตรงนี้
ครับ ต้องเหน็บไว้นะครับ
ทีนี้มือเราก็ต่ำได้เห็นไหมครับ
ครับ
นี่คือเป็นวิธีการสอนอย่าไปเอาหมอนตรงนี้ไว้ก็พอ
ครับ ตัดไปด้วยแล้วสอนไปด้วยนะครับ
คือ
จะยากนิดนึง
ไอ้ตรงนี้มันยากเราต้องใช้สมาธิ ถ้าตัดไปด้วยสอนไปด้วยก็ให้ดูวิธีการไล่หวีตามหวีสไลด์หวีถ้าเอาหวีไปหยุดไว้เนี่ยมันจะเป็นพัก
ครับหยุดไม่ได้นะ
ถ้าเราเอาหวีสไลด์ไปด้วยกันเบาๆหงายหวีขึ้นก็มันก็หงายไปตามปัตเตอร์เลียน
ครับ
เห็นไหมครับ จริงๆความเร็วไม่มีประโยชน์ นะ
ครับ
ความเร็วไม่มีประโยชน์ความหนักแน่นวางหวีให้นิ่งเนี่ยจะดีกว่าเนี่ย นี่มันเป็นรองทรงต่ำ แต่เราต่ำในรูปแบบขาวนวลดำกลมกลืน
ครับ
มีขาวมีนวลมีดำกลมกลืนถ้ามีขาวมีดำมีด่างมีลายอย่างนี้ไม่ได้ต้องเก็บจนได้เลย
เก็บให้หมด
เพราะ ต้องเก็บให้หมด
ครับ
ถ้าสมมุติเราเห็นตรงนี้ดำตรงนี้ขาวก็ไม่ได้ตรงนี้ก็ต้องเก็บให้มันขาวนวลดำกลมกลืนเห็นไหมครับ
ครับ
ขาวนวลดำกลมกลืนขาวนวลดำกลมกลืน มีขนอ่อนนิดหน่อยแล้วก็ไถอย่างนี้ นี่มีขาวนวลดำกลมกลืน ขาวนวลดำกลมกลืนคำว่ารองทรงต่ำนี่อยู่ประมาณติ่งหูมานี่มานี่ถ้ารองทรงสูงอยู่กึ่งกลางใบหูมานี่มานี่แค่นั้นแหละจำให้ดีก็พอ
ครับ
แต่เราถ้าเลยเขตก็เหมือนขึ้นต้นไม้น่ะขึ้นแล้วลงไม่ได้ก็ต้องลงปลาย
ครับ
ขึ้นแล้วลงไม่ได้
กลายเป็นทรงอื่นไปครับกลายเป็นทรงอื่นมันจะสูงกลายเป็นรองทรงกลางแล้วทีนี้ถ้าสูงขึ้นไป
กลายเป็นทรงอื่น ครับ ครับครับ ครับ
ถ้าสูงมากเกินไปก็
เป็น
รองทรงสั้นไป
รองทรงสั้นไป
ครับ
ที่เรามาดูด้านซ้ายนะครับ อันนี้เป็นวิธีการ ดูนะฮะอย่างนี้เราขึ้นแบบไว้แล้วดูแบบก่อนนะฮะเห็นไหมฮะ
ครับ
เราไถเบอร์หนึ่งไว้นี่เห็นไหมครับ
ครับ
ทีนี้เราจะต้องไปตัดข้างบนให้เท่ากับเบอร์หนึ่งดูนะฮะ
ครับ ยกหวีนะงัดยกหวีขึ้นนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ถ้ายกมากก็จะผมจะวาง ให้ไปเท่ากับ
อันนี้ใช้ความสามารถเฉพาะตัวแล้วมีอะไรสอนครับการยกหวี
สอนก็คือหนึ่งเฉียงหวี แล้วก็เฉียงหวี ด้านหน้าก็เฉียงหวีอย่างนี้ถ้าด้านกลางหูก็เฉียงอย่างนี้ดูนะฮะ
ครับ
ให้สันหวีติดอยู่กับติ่งหูเนี่ย
ครับ
ถ้าสันหวีเลยติ่งหูจะเป็นรองทรงสูง
ดูกันบ่อยๆแล้วก็ลองทำดูครับ
ถ้าสันหวี ห่างจากใบหูไปจะเป็นรองทรงสูง
ครับ
เวลาเราวางรองทรงต่ำเราจะให้สันหวีนี่แนบอยู่กับหูนี่
ครับ
เห็นไหมครับ ถ้าให้สูงขึ้นไปอย่างนี้จะเป็นรองทรงสูงแค่นั้นเองเคล็ดลับมัน
ครับ
แล้วการใช้ปัตเตอร์เลียนก็เหมือนเดิมซ้ายทีขวาที นั่นเป็นรองทรงต่ำแล้วเห็นไหม
ครับ
ทีนี้ตรงนี้ถ้าเราจะเอาเราก็ปาดผมด้านหน้าออกก่อน
อ่า
เหลือตรงนี้ก็เก็บนวลนิดเดียว
ครับ ตกแต่งแล้วนี้
ตกแต่งแล้ว นี่ครับเนี่ยเห็นไหมครับ ปาดลงมาปึ๊บอย่างนี้ดูนะฮะปึ๊บนี่เคล็ดลับมันคืออย่างนี้แค่นี้เอง
ครับ
ถามว่า ถ้าไม่ใช่อาจารย์จะทำได้ไหม
ทำได้ครับแต่ต้องฝึกฝนครับ
ทำได้คือนี่ยังไงที่ผมให้หลักการไป เอาเบอร์หนึ่งมาสวมใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วใส่แล้วเอาหวีดันแล้วก็ไถยังไงก็ได้เนี่ยมันไม่เสียนะ
ไม่เสียครับ
ไม่มองก็ไม่เสียเห็นไหมครับ
แต่ถ้าไม่ได้ใส่ฟันรองจะเสียนะครับจะเกินครับเกิน
เสียครับ ถ้าเกินครับนี่เราใส่อย่างเงี้ยเราเอาหวีแตะข้างบนไว้นี่มันก็เป็นทรงสวยแล้วเห็นไหมครับ
ครับ
อันนี้คนไม่เป็นทำไมถึงว่าต้องใช้หวีถึงจะใช้เป็นหวีเอาไว้เก็บแค่นั้นเอง
ครับ
นี่ทีนี้ถอดฟันออก
ครับ
แล้วก็เก็บส่วนนี้ให้มันขาว ทีนี้เราดูข้างบนนะฮะเดี๋ยวดูทำให้ดูนิดนึง ด้านบนนี่ใช้หวีใหญ่ ปาดเข้าไปปึ๊บ เขาไม่เอาออกมาก ไม่ต้องเอาออกเห็นไหมครับเขาสั่งไว้
ครับ
ถ้าเราจะเอาออกเขายังบอกว่าไม่ต้องเอาออก
ครับ
นี่หวีมีสองทางถี่บ้างห่างบ้าง ดันเข้าไปปึ๊บ แทนกรรไกรเห็นไหมครับ เขาเรียกว่าซอยปัตเตอร์เลียน ปึ๊บ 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 ถ้าเราใช้กรรไกรก็ทำแบบนี้ดูนะทำให้ดู มันเสียเวลากับกรรไกรนี่
ต้องทำให้ดูด้วย ทำยังไงครับกรรไกรมีสูตร เปรียบยังไงเราดูยังไงครับเวลาดูกรรไกร
เห็นไหมครับอันนี้รับ ผมจะออกน้อยออกมากอยู่ที่ฟันปลา ถ้าผมจะสั้นน้อยสั้นมากอยู่ที่เราจะใช้
ครับ
ตัวนี้ใช้คู่กับหวีตัด
ครับ
หวีตัดจะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้เราก็เช็คดูอย่างนี้ดูนะฮะ ปลาย ข้างบนไม่เอาออกปลายแต่อีกแบบหนึ่งที่สากลนะ สากลเขาใช้อยู่ ไม่จำเป็นต้องแบ่งผม ถ้าคุณบอกว่า ถ้าไม่แบ่งมันจะชัดเหรอเพราะเราตัดข้างล่างแล้วเนี่ยเราได้แบบข้างล่างเป็นแบบ
ครับ
ดูนะฮะเห็นไหมครับ
ครับ
เอามือดันเข้าไปใส่หวี
ครับ
แล้วก็คีบ อย่างนี้อาจารย์ทั่วไปเขาทำได้ แต่เขาสอนยากมากเขาต้องแบ่งผมใช้กิ๊บ
ครับ
แต่ของเราไม่ต้อง แล้วก็ไม่ทันใจตาอ่อน
ครับ
ฮะ
อันนี้เป็นวิธีการที่บอกอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ
ครับ
ไม่ว่ากันนะครับผมเป็นวิธี
แบบตาอ่อน
สมอนรูกูแนวแนวใครแนวมันก็ว่ากันไปครับ
แนวใครแนวมัน ว่ากันไป
จัดการไปใครทำแบบไหนก็สำเร็จเหมือนกันแหละครับผมแต่ต้องขยันฝึกฝน
ปลั๊กมันหลวมปลั๊กมันหลวม ในกรณีนี้ปลั๊กหลวม ข้างหน้าเขาไม่เอาออก ครับ
ไม่ซอยไม่อะไรใช่ไหมแต่งนิดหน่อยแค่นั้นเอง
อันนี้แต่งนิดหน่อยเพราะเข้าทรงดูนะฮะนั่งตรงๆว่ามันสวยหรือไม่สวยผมมาไหมหรือไม่ต้อง
ครับ
เอาผมมาไหมไม่ต้องนั่นเห็นไหมครับ เราต้องถามแขก
ไม่ม้านะ
ไม่มา
ก็ใช้เหมือนเดิมก็เอาอันเดิม
เหมือนเดิม
ถ้าม้าก็ต้องตัดขึ้นอีกนิดนึงเนาะ
ครับอันนี้ไม่มาเหมือนเดิม
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นทรงแล้วนะครับนี่เป็นแล้ว
เป็นทรงแล้วนะครับ
มันเป็นแล้วนี่ตรงไหนไม่ดีก็
เราก็แต่ง
เอาปัตเตอร์เลียนไปไล่อย่างนี้
ครับดูดีครับ
นี่ อันนี้มันเสียเวลากับตรงสาธิต
ครับเราต้องบอกไปเรื่อยๆ15
ถ้าตัดจริงๆแล้วมันเสร็จไปแล้ว
นาทีครึ่งนะครับ
ครับ
15 นาที
นี่ครับ เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะครับทีนี้ก็กัน
กัน
เหลือกันนะครับกันก็บอกหลายคลิปแล้วนะครับผม
ครับ หลายคลิปแล้ว
ครับผม
คงจะไม่ต้องแล้วมั้งเนาะ
คงไม่ต้องครับก็กัน
ก็ถือว่าเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วสวัสดีครับ
ก็ ขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงานและนายแบบครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ